อยากขายที่ดินให้มีกำไร แต่ไม่มีไอเดีย มีเงินเก็บต้องการลงทุนอสังหาเพื่อต่อยอด แต่ไม่มีเวลาจัดการ เราคือผู้ช่วยพัฒนาและให้คำปรึกษาคุณ สนใจติดต่อเราได้ที่ Line ID 0918859559
อยากทำแต่ไม่อยากแดกเอา <laughs> อย่าทำตามนะจ๊ะ ถ้าไม่เก๋าพอ <laughs> อืม สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาแดกอาหารในสไตล์ chef's table นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยร้านอาหารที่ทำ chef's table มีเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะครับ chef's table มันก็คือเมนูที่แล้วแต่เชฟมันแหละ คือทำไปคุยกับเชฟไปแล้วก็คือกินบนโต๊ะถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นเขาก็ใช้คำว่าโอมากาเสะวันนี้ผมก็เลยพาทุกคนมาชิมเพราะว่าทีมงานผมเนี่ยเขาบอกว่าพี่หม่อมต้องมาร้านนี้นะครับร้านนี้เนี่ยไม่เหมือนที่อื่น ผมก็มาที่ตรงแถวเจริญราษฎร์ซอย 7เข้ามาดูแล้วกันผมก็ยังไม่เห็นร้านเขาเหมือนกันว่าเป็นยังไง เฮ้ย นี่ร้านอาหารเหรอ อ๋อนี่มันโรงพิมพ์ไหมฮะนี่คือโรงพิมพ์แบบโรงพิมพ์จริงๆเลยอ่ะ เอาแล้วผมต้องนั่งกินข้าวตรงไหนฮะแถวนี้ฮะ โอ้โหเฮ้ยโรงพิมพ์แบบใหญ่เลยนะนี่ดู <laughs> เต็มไปหมดเลย ผมต้องนั่งกินข้าวตรงไหนครับพี่
อยู่ข้างบนครับ
<laughs> ข้างบนเลยฮะโอ้โหนี่ทำโรงพิมพ์มานานยังครับ
นานแล้วครับ 40 ปีแล้วครับ
โอ้ 40 ปีอยู่ตรงนี้แล้วทำไมมีร้านอาหารข้างบนนะฮะ
ครับ พอดีลูกเขาตกงานจากไปเรียนสวิตแล้วตกงานมา
ไปเรียนสวิตแล้วตกงาน
<laughs> ใช่ครับ
เตี่ยก็เลยเปิดร้านให้เลยเหรอ
ก็ลูกเขาอยากทำเองเรามองไม่เห็นศักยภาพของเขาอะครับ
มองไม่เห็นตอนแรก
ตกงานมาจากสวิตเงินเหลือในกระเป๋าแค่30,000
ตอนแรกสนับสนุนไหมฮะ
ตอนแรกก็ไม่สนับสนุนเพราะว่าอาชีพอาหารคนไม่ค่อยให้เกียรติเท่าไหร่
ไม่มั่นคง
ไม่มั่นคงถูก
โอ้โหเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปข้างบนนะครับ
เยินเกินเยอะ
ขอบพระคุณครับโอ้โห นึกว่าจะมากินกระดาษซะแล้วไม่ใช่นะ ไปขึ้นข้างบนนี่บันไดฮะบ้านเขาเลย ใช่เหรอวะ อันนี้ก็ ไหนอะไหนร้านอาหารอะ มึงหาร้านอะไรมาให้กูเนี่ยนี่มันร้านที่ไหนนะมึงดูที่ เฮ้ยยังไงวะเฮ้ยเอาแล้วมึง ทางนี้ปะ โอ้ตรงนี้มีคนอยู่ สวัสดีครับ ผมมาร้านอาหารนะครับ มีจริงเหรอ เฮ้ยมีร้านจริงเว้ยเฮ้ยโอ้โห แบบนี้เลยเหรอ อุ้ยสวัสดีครับ นี่ใครเนี่ย
เชฟบิ๊ก
เชฟบิ๊กเจ้าของร้านเหรอ
ใช่ครับ
เจ้าของโรงพิมพ์เปล่า
ใช่ไม่ใช่ครับป้าป๊าครับ
เตีย นี่ ร้านอยู่นี่นะ เข้ามาอยู่ในครัวของสองเชฟหนุ่มแล้วนะฮะ นี่คือเชฟบิ๊กและอีกคนนะฮะ
โบ๊ทครับสวัสดีครับ
เชฟโบ๊ท บิ๊กกับโบ๊ท
ใช่ครับ
แล้วเมื่อกี้เห็นพ่อบอกว่าใครไปเรียนสวิตมาแล้วตกงานใคร
อ๋อผม
คนเนี้ยไปเรียนเกี่ยวกับอะไรเรียนเกี่ยวกับอะไร
ใช่ เออ ไปเรียนเป็นการโรงแรมครับปริญญาโทกลับมาแล้วโควิดมันฮิตพอดีครับ
เรียนเกี่ยวกับการโรงแรมก็ไม่ได้เกี่ยวกับการทำอาหารนี่
เออไม่ครับผมเป็นปอโทสูตรแบบว่า slash ทำอาหารครึ่งหนึ่งก็คือเราเรียนปฏิบัติครึ่งหนึ่งการโรงแรมแล้วก็ครึ่งหนึ่งเป็นสอนอยู่ในครัว
อ๋อ ก็เป็นเชฟบริหารน่ะพูดง่ายๆ
ใช่ครับเป็นการบริหารอยู่ใน hospitality industry
ก็คือการทำร้านอาหารนั่นเองนั่นแหละ
ใช่ครับใช่ทำในครัว
นะความฝันจริงๆอยากทำอะไรทั้งที่บ้านทำโรงพิมพ์นะ
อ๋อผมตั้งแต่โตมาไม่เคยอยากทำโรงพิมพ์
แล้วพี่โบ๊ททำโรงพิมพ์
ใช่ครับผมทำโรงพิมพ์
ไม่ได้มีความรู้ด้านอาหารเลย
ไม่ได้มีความรู้ด้านอาหารเลยครับ
แล้วตอนนี้มาเป็นผู้ช่วยเชฟ
ใช่ครับผม
น้องรักน้องครับรักน้อง
ครับผมก็
เหรอ เออ
ถ่ายทอดวิทยายุทธมาครับผม
แล้วทำไมถึงมาทำที่บ้านทำไมไม่เปิดร้านข้างนอก
เออโหเรื่องยาวมาก
อ๋ออยากฟังอ่ะเอาทำไปคุย้ไปนะทำไปคุยไป
ทีนี ก็
อันนี้เมนูอะไรฮะเดี๋ยวถามก่อน
อันนี้ main course ครับ
main course ต้องทำก่อนเลยนะก็ต้องใช้เวลา
ใช่ครับเป็น beef ใช่ใช่แล้วก็
บีฟเวลลิงตันอันนี้เป็นเมนู main course ที่ชื่อดังเลยใช่ไหม
ใช่ครับ เออก็คนส่วนใหญ่ก็จะมาลองกัน
ของที่นี่ เมนูนี้เลย
แต่สำหรับผมแล้วว่าสำหรับผมแล้วทุกตัวของผมก็เป็น signature หมดถ้าในใจผมแต่คนส่วนใหญ่ก็ชอบพูดถึงแต่เวลลิงตัน
เออ
ใช่
เล่าได้ยังว่าทำไมทำร้านอาหารที่นี่
อ๋อ ก็
เดี๋ยวยังไม่ได้เล่าชื่อร้านนะ เดี๋ยวฟังก่อนเดี๋ยวจะบอกให้ว่าชื่อร้านเขาชื่ออะไร
พอผมกลับจากสวิสมาเนาะโควิดมันก็เกิดขึ้นพอดีไม่มีตังค์ละตอนนั้นอยู่บ้านก็ต้องหารายได้ก็เลยแกล้งโพสใน Facebook เล่นๆว่าเฮ้ยกูจะทำอาหารให้พ่อกินนะทำสปาโคตรปู
อืม
นะครับก็เอาให้พี่สาววาดไอ้สปาโคตรปูอยู่ในกระดาษแผ่นนั้น
เออเหรอ
นั่นแหละครับแล้วก็ถ่ายรูปลงใน
นั่นคือจุดเริ่มต้น
Facebook
เออ
ถามว่าเอ้ยถ้าใครสนใจเนี่ยก็ inbox มาตอนนั้นคนก็ทักมา23คนนะครับในส่วนตัวสำหรับผมก็มองว่าเอ้ยมันเริ่มเยอะแล้วไปมากินเสร็จมันก็บอกต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งผมไปลงเพจที่ชื่อจุฬา
เยอะนะ อ่า
Marketplace
อ่า
แล้วก็เขียนชื่อว่าโปรเจกต์อยากทำแต่ไม่อยากกินคุณตีน่าแบบเอาฮาเลยตอนนั้นเอาฮาแบบรอโควิดหายแล้วเราก็นึกว่ามัน2
เออ เออ เออ
เดือน3 เดือนก็หายละความจริงไม่ใช่เนาะ
เออ เออ
ลงไปปุ๊บเนี่ยก็นั่งกินชาบูกับพ่ออยู่มือถือดับเลย
ทำไม
ก็แบบคนทักมาเยอะมากแล้วเปิดอีกทีนึงก็แบบ400
ระบบล่มเลย
500 inbox
อ่าอ่าอ่า
ก็เลยคุยกับพ่อเฮ้ยมันต้องทำจริงจังแล้วโอกาสมันไม่ได้
อืม อืม
โอกาสมันมา
อืมตอนแรกพ่อไม่สนับสนุนนี่
ตอนส่งไปสวิสก็เริ่มสนับสนุนแล้วครับแต่ผมรู้ในใจเขาก็ยังดาวอยู่ยังแบบนั้นแต่ตอนเนี้ยเต็มตัวละ
อ่า อ่า มันตัวแล้วเพราะเขาเห็นแล้ว
100% ใช่ครับทีนี้ก็ ทำไปทำมาจนกระทั่งทุบฝั่งนี้ซึ่งเป็นฝั่งโรงพิมพ์เป็นห้องเก็บ plate
อ่า
ทุบด้วยเหตุผลเดียวก็คือผมไม่อยากไปเช่าที่อื่น ผมไม่ชอบทำร้านอาหารที่มีค่าเช่า
เพิ่มต้นทุน
เพิ่มต้นทุน
มันมาแบกภาระ
แล้วก็ 3 ที่ผมเชื่อที่สุดก็คือถ้าอาหารผมดีจริง ใครๆก็มา ด้วยความที่เป็นโมเดลใหม่ใหม่มากๆ
อืม
แล้วผม
อืม
รู้สึกว่าผมเชื่อในอาหารผม
เออ
แค่นั้นเลย
เออ
ก็แต่ตอนแรกจะทุบตรงนี้เป็นdelivery hub เป็น ghost kitchen นะครับ
อ่าฮะ
ขายเป็นแบบข้าวกล่องรัวๆ ขายดีมากนะครับ
อ่า
วันหนึ่งเฉียด100กล่องตลอด
อ่า
100กล่อง200กล่องตลอดนะครับ
ครับ อาหารกล่องตอนนั้นที่ทำขายในกล่องเท่าไหร่
ไอสปาปูนี่อยู่ที่618บาท
618 บาทต่อกล่อง
ไปจนถึงเวลลิงตันก้อนละ 8,000 สั่งเพิ่ม
8,000โอ้ สุดยอดแล้วที่นี่ต้องเสิร์ฟเป็นคอร์ส
คอร์สนะฮะ tasting menu เท่านั้น
ราคาเท่าไหร่ครับ
2568 ครับ
2568ทำไมต้องเลข2568
2,500นี่ก็คือราคาทั่วไปเนาะ
เออ
แต่ 68 ก็บ้านผมคนจริง6ลกซิ่ว
ถือ
มันนำโชคดีตั้งแต่ตอน
อ่า
Delivery แล้วก็ 618
อ่าต้องมีเลขแปด
สปาหอยเชลล์ก็ 818 แกะก็คือทุกอย่างเป็นเลข
อ่า
1 เลข 6 เลข 8 เท่านั้นไม่มีเลขอื่นเลยใช่ครับ
อ่า อ่า
เวลลิงตันเนี้ยก็ 8888 กวนกวนๆดีครับ
แปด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  เออ แล้วตั้งชื่อร้านอยากทำแต่ไม่อยากกินแล้วทำไมไม่อยากกินอ่ะ
มันเริ่มจากเป็นโปรเจกต์ก่อนโปรเจกต์ใน
เออ
Facebook ส่วนตัวชื่อว่าโปรเจกต์อยากทำแต่ไม่อยากกิน
เออ
ทีนี้พอมาทำนี้เราจะ rebrand เนี่ยมันก็คนมันติดชื่อไปแล้ว ตอนแรกผมจะเปลี่ยนแบบ rebrand เลยนะโอ้โหชื่อเมซงแบบโอ้โหโคตร
อืม อ๋อ เออ
French ด้วยความที่เราทำฝรั่งเศส
เออคิดเยอะเลย
คิดแล้วเลี่ยนตัวเองมากเลย แต่ว่าใจผมจริงๆมันต้องอยากทำแต่ไม่อยากกิน
เออแต่วันนี้ผมอยากแดกแล้วอ่ะผมไม่อยากทำอ่ะวันนี้ไม่อยากกินอยากแดกเดี๋ยวรอเชฟเขาเสิร์ฟให้ดีกว่า ทำอะไรฮะเชฟเมนูนี้
เมนูแรกจะเป็นทาท่ายำปูนะครับยำกรรเชียงปู
ท่ายำกันเชียงปู
ใช่ ตัวยำแบบฝรั่งนะครับจะหอมมะนาวมากๆแต่ว่าเปรี้ยวเล็กน้อย
อืม
ใช่
อันนี้เป็นอะไรฮะนี่เป็นอะไร
นี่เขาเรียกว่าเป็นcrème de foie gras ครับ คือฟัวกรามูสอ่อนๆ
อืม อืมกินคู่กับกันเชียงปูม้าโอ้นี่คืออะไรฮะเชฟ
อันนี้เขาเรียกว่า croustillant นะครับ หรือว่า crispy
คุสติยอง
croustillant แปลว่า crispy ปกติแล้วทำด้วยแป้งfilo pastry
อืม
นะครับ ทีนี้ผมจะใช้แป้งปอเปี๊ยะทำ
เอ๊ะแล้วผมต้องแดกอะไรก่อนครับเชฟ
นะครับ อ๋อ อันนี้ก็ให้เริ่มจากปอเปี๊ยะก่อนแล้วแนมด้วยเจ้าฟัวกรา
อ้าว โอเค
นะครับ แล้วก็ตัดเลี่ยนด้วยมะเขือเทศ อันนี้เป็นมะเขือเทศไม่ตัดแต่งพันธุกรรมเพิ่งเด็ดออกจากต้นได้แค่
ครับ
4 ชั่วโมง
โอเค
เดี๋ยวลองดูนะครับ มันอาจจะเย็นไม่ถึงอุณหภูมิด้วยซ้ำเพราะมันเพิ่งออกจากต้นมาจริงๆแล้วแต่เลยครับอันนี้เดี๋ยวมันจะ
สุดท้ายก็ไปที่กันเชียงปู แล้วแต่นะ
find its place ของมันเอง
โอเคงั้นผมเอาก่อนเลยเอา
เรียนเชิญครับ
แดกตามเชฟครับผม ทำแรกเลยปอเปี๊ยะปู โอ้ยเอาหมดเลยดีไหมเนี่ยเอาหมดเลยแล้วกัน น่านะ อืม อืม ออกเปรี้ยวนำแต่ผมว่าเป็นรสชาติที่แปลกดี เปิดปุ่มรับรสเลยด้วยคำนี้ก็ถือว่าว้าวแล้ว ข้างในก็เป็นเนื้อปูล้วนๆตามด้วยฟัวกรา มันก็ออกเย็นๆนะ เฮ้ยอันนี้แปลกดิผมไม่เคยกิน ฟัวกราแบบนี้ นะฮะ ก็ ตามด้วยเรียงปู เข้ากันได้ดีแล้วเขาก็มีความเค็มของเจ้าไข่ปลา ให้ด้วย คือมีหลายรสชาติอ่ะอยู่ในจานนี้เลยนะฮะ ผมก็จะลองกินมะเขือของเขาด้วย <laughs> อ้าวจานต่อไปจานที่สองเป็นอะไรฮะเชฟ
ไหนกินฟัวกราเย็นมาแล้วจะกินฟัวกราร้อนกันบ้างนะครับอันนี้เป็น
อ๋อเหรอ
one of the most iconic French dish นะครับจานฟัวกราที่ดังที่สุดนะครับ
เมื่อกี้ก็ เหรอ
มา
1 ปีที่ผ่านมาจากวันแรกที่เรา ทำเมนูที่เขียนในกระดาษแล้วขายได้อะ
ก็
จนวันเนี้ย
ดีใจนะครับ แล้วก็แบบไม่คิดว่ามันจะถึงจุดเนี้ย
ถึงว่ามาถึงฝันยัง
ยังครับ
ยังเหรอ มีฝันอีกเหรอ
มีหลายฝันครับ
อะไรวะ ฝันอะไรเยอะแยะเนี่ยฮะเล่าให้ฟังหน่อยเชฟ
ผมอยากเปิดร้านนะครับนี่มันยังไม่ใช่ร้านดีๆหรอก
เอ้า <laughs> อยากเปิดร้านอีกแต่มันเป็นร้านแบบ
Proper ร้านนะครับ
ภัตตาคารเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แบบสไตล์ฝรั่งเศสเลย
ไม่ถึงขนาดนั้นแหละเพราะว่าผมก็อยากแบบ
อยากได้ดาวอยากได้ดาวไหม
เปิดแบบ คำว่าดาวเนี่ยมันเป็นความฝันเชฟทุกคนอยู่ละ ขึ้นอยู่ว่าจะอยู่ช่วงชีวิตไหนสำหรับผม mark ไว้ว่ามันไม่ใช่ตอนนี้
แต่จริงๆรู้ไหมเชฟผมมีความคิดอย่างหนึ่ง
ครับ
จริงๆรางวัลน่ะ ผมไม่สนใจแม่งหรอกถ้าเป็นผมนะ
ฮะ
รางวัลจริงๆมันมาจากไหนรู้ป่ะ
จากไหนครับ
มาจากคนกินครับ
ใช่ครับ
เท่านั้นเลยความสุขของเชฟล้วนๆนะผมเชื่อว่า 100%
จริง จริงๆครับ
มันมาจากคนกินครับคนกินมีความสุขคนที่ทำอาหารเขาก็มีความสุขตามรางวัลเป็นแค่ส่วนประกอบคอร์สหนึ่งนี่ใช้เวลากี่ชั่วโมงถ้าคนมากิน
ชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงเสร็จแล้วครับ
แล้ววันหนึ่งมีกี่รอบฮะเปิดรับกี่รอบ
วันหนึ่งกลางวันและเย็นนะครับ2 รอบ
2 รอบเปิดทุกวัน
ครับผม ทุกวันครับแล้วก็ถ้าวันไหนวันเหนื่อยแล้วก็หยุด
หยุดก็คือไม่รับจองต้องจองมาทาง
ครับไม่รับจอง
แฟนเพจเท่านั้น
ใช่ครับ
ในแฟนเพจอยากทำแต่ไม่อยากกิน
ใช่ครับ
นะครับ
จานนี้จะเป็นฟัวกรา on toast ซอสเชอรี่ นะครับผม
อันนี้ขอแบ่งครึ่งนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะเข้าด้วยกันเลยแล้วกัน นะครับ แบบนี้นะ เอาละ จานที่สองนะฮะ กับ ฟัวกรา อยากทำแต่ไม่อยากแดกเอา หลายคนที่เคยกินฟัวกรามาเนี่ย ต้องบอกว่ามันจะเลี่ยนแต่เขามีการตัดเลี่ยนให้คุณเสร็จเลยโดยการที่เขามีซอสที่มันออกเปรี้ยวๆหน่อย ก็มีหลายรสชาตินะมีรสชาติแฝงเยอะนะครับแล้วก็มีความมันของถั่วด้วย แล้วก็มีซอสที่มันออกอมเปรี้ยวแล้วกันมันไม่ได้เปรี้ยวจ๋าน่ะแต่ว่ามันก็สามารถตัดเลี่ยนได้ดีนะฮะ อ้าวจานที่3เป็นอะไรฮะเชฟ
อันนี้เป็นซุปครับซุปวันนี้เป็นซุปเห็ด morel
เห็ดอะไรนะฮะ
morel ครับ morel
morel คือเห็ดอะไร
เดี๋ยวเอา morel ให้หม่อม
ผมไม่รู้จักอันนี้เป็นเห็ดของประเทศอะไรฮะเนี่ย
อันนี้ปารีสครับ
ปารีสฝรั่งเศส
ใช่ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับเชฟ
โลละ 22,000 ครับ
ฮะ
22,000
22,000ครับ
โลละ 22,000เอาเชฟเอาคืนไปเลย
ปกติมันถูกกว่านี้ครับ
ไม่ครับแต่ว่ามันขึ้นเป็น seasonal
มาแล้วนี่ไงนี่ไง
นี่ใส่อย่างนี้เลยครับ
แต่ว่ามันมีปั่นลงไปในซุปด้วยแล้วนี่มันสร้าง texture เฉย
นี่เป็นจานที่3นะฮะผมผ่านมาครึ่งทางแล้ว นั่งดูเขาทำไปก็เพลิน แล้วทำไงต่อเชฟ
ได้ยังหัวเห็ดแล้ว
เอาทาไข่ด้วยที่ขอบ
ให้เจ้าหัวเห็ดเราติดนะครับ เดี๋ยวดูครับ10 นาทีให้หลังมันจะ ฟูมาก
แป้งจะฟูใช่ไหมฮะเพราะว่ามันมีความร้อนข้างใน
ใช่ครับถูกต้อง
มันก็จะพองตัวค่อยๆพองออกมา
ปกติแล้วจานนี้เราก็จะอบก่อนเลยล่วงหน้า คือลูกค้ากินฟัวกราเสร็จก็ต่อเลย
ต่อเลย
แต่อันนี้ก็รอหน่อย
ไม่เป็นไรครับ ผมยินดีฮะ เข้าเตาอบเหมือนเดิม กลิ่นหอมเลยนะฮะตอนนี้เป็นจานที่3ของเรามาครึ่งทางแล้ว เชฟเขาก็ทั้งพี่ทั้งน้องก็ขมักเขม้น ในการทำอย่างจริงจัง <laughs> อ่ะนี่มาแล้ว main course main course มาก่อน นะอันนี้ที่เขาทำไว้ ป้าบเขาให้อ้าว
หนึ่งดอกครับ
โอ้ยแล้วผมต้องแดกยังไงฮะ
ครับก็ด้วยความที่เทคนิคนี้มัน trap กลิ่นไว้นะครับค่อยๆเอามีดเลาะให้หอยตกลงไปเพราะหอยผม undercook มา
โอเค
อย่าให้แป้งตกลงไปเยอะมากนะครับตกไปใน
เอาแค่หอยนะ
กำลังพอดีครับแป้งตกลงไปแค่ใต้หอยก็พอ นะครับแล้วก็ดมกลิ่นก่อนนะเห็นไหมมัน trap กลิ่นไว้พอเจาะปุ๊บกลิ่นเข้ามาเลย นะครับ
กลิ่นหอมนะฮะหอมหอมหอม
ครับแล้วก็ดมกลิ่นมันร้อนมากตอนนี้นะครับต้องหา sweet spot นะครับ ก็ค่อยๆจิบทีละนิดก่อนเพราะว่ามันร้อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะพอระหว่างที่หอยมัน perfectly cook เนี่ยซุปมันจะทานได้พอดี
พอดี
ใช่ครับพอดีกันกะมาแล้ว
หยิบซอสก่อนหยิบซุปก่อน
ค่อยๆนะครับร้อนมาก
มันแน่นอนอยู่แล้วฮะ ดูควันสิครับ
ร้อนมากไม่มีใครเชื่อเลย
ไม่มีใครเชื่อใช่ไหม
ร้อนมากครับระวัง
สบายมากเชฟร้อนแปลว่าอะไรครับ โอ้
อันนี้ เราชอบกินร้อนๆครับ
ใช่ไหมต้องกินร้อนๆมันถึงจะนี่คืนนี้ใช้ลิ้นไม่ได้แล้วนะครับ
แป้งนี่หม่อมสามารถเปิดออกแล้วก็จิ้มทานได้เลยนะครับ
ครับแป้งทานได้ด้วยครับ
ใช่เปิดออกไว้ข้างๆแล้วค่อยๆจิ้มทานเขาจะกรอบแล้วก็อร่อย
เปิดเป็นข้างล่างนี่นะ
ใช่ครับ
แล้วก็เนี่ยคลุกกับซอสขึ้นมานี่ตามมาเห็ดด้วยนะครับอันเนี้ยละอุครับผม
ระวังนะครับเดี๋ยวจานที่เหลือจะ
โอ้ยสบาย
ปกติแล้วผมจะเอามาตั้งทิ้งไว้2 นาทีเราก็จะพูดให้ลูกค้าฟัง temper ไปในตัวก่อนเล่าเรื่องเชฟพอก่อน
อ้าว แล้วทำไมไม่บอกอ่ะ
แล้ว
เล่าไปแล้ว
ไม่อันนี้เห็นถ่ายรายการผมก็ให้เจาะแล้วก็ มันสดๆร้อนๆเลย
<laughs> สบายมาก
แล้วหม่อมกินไหวด้วยนะร้อนมาก
สบาย ผมก็เอามา คู่กันกับเจ้า หอยกับแป้ง อย่าทำตามนะจ๊ะถ้าไม่เก๋าพอ <laughs> จานนี้อร่อยมากอร่อย
ระหว่าง
คือความเข้มข้นนี่
ถ้าลูกค้านั่งข้างหน้าก็จะ เราก็จะเอาเนื้อมา rest show ตรงนี้
อย่างนี้เลย
ใช่ครับอย่างนี้เลยครับ
โอ้โห ยั่วกันอย่างนี้เลย จานที่สี่เชฟทำอะไรครับ
พาสต้าแต่บอกก่อนผมทำอาหารฝรั่งเศสเนาะฉะนั้นพาสต้าก็ต้องมาจากฝรั่งเศสนะครับอันนี้เรียกว่าโคเซต
โอ้โห
นะครับจากเมืองซาวอยผมมั่นใจว่าทางประเทศมีแค่ผมที่ขายได้
ผมก็ไม่เคยเห็นนะครับ
เพราะว่าแทบไปกราบเท้าซัพพลายเออร์เลยในการขอมา
อ้าวอบต่อ
ผมจงใจ half cook นะครับเทคนิคนี้เรียกว่า mi-cuit คือทำให้ texture เขาเด้งสู้ฟัน
เอาละครับจานที่สี่มาแล้ว กระทะนี่ก็ต้องเป็นกระทะ
มันเท่ดีครับ
มันเท่ดี
แต่แม่งโคตรหนักเลย <laughs> วันนี้เป็นสไตล์ริซอตโต้ นะครับแต่ว่าคลุกคลิกหน่อยความจริงแล้วเรียกว่าฟริกาเซ่นะครับแต่บอกริซอตโต้ง่ายกว่า
โอ้โห โอ้โห อันนี้เป็นอะไรเชฟดำๆเนี่ยฮะ
อันนี้เป็น squid ink wafer ครับ
อันนี้คือยังไม่เสร็จอีก
ทำเป็นรสชาติของ chorizo กับหญ้าฝรั่นนะครับ saffron ไอ้เจ้า courgette นี้นะครับจะหอมมากสีเหลืองๆคือได้จาก saffron แท้ๆลองดู
มาแล้วครับจานที่สี่ของผมวันนี้
ริซอตโต้เส้น courgette
อ้าว
saffron chorizo กุ้งลายเสือครับ
แดกยังไงล่ะครับ
แดกยังไงก็ได้เลยครับ
ได้เลยนะเข้าพร้อมกันไหม
ครับผม
ไม่จำเป็น
ลองดูครับลองดู
ลองดูนะโอเค
ยังไงก็ได้
เอาละ
กุ้ง half cook นะครับ
ก็คือข้างในจะไม่ค่อยสุกนะฮะจะสุกข้างนอกข้างในจะไม่สุกเพราะเขาเจตนาและตั้งใจให้มันเกิด texture นี้เลยนะครับอ่ะ หนุบหนุบแน่นแน่น ผมลอง เจ้าพาสต้าเขา ตอนนี้ก็ต้องบอกว่า กลิ่นนี่ก็เป็นกุ้งเลยฮะกลิ่นนี่เป็นกุ้งเลยนะครับก็คือ เขาก็เอาเปลือกกุ้งไปทำซอสด้วย
ใช่ครับเอาหัวกับเปลือกมาทำน้ำสต๊อกแล้วก็ต้มเส้นนี่แหละครับ
แต่เส้นนี้ เส้นนี้เขาก็มันจะเคี้ยวแบบเกือบหนักเขาเรียกอะไรนะภาษาอิตาลีเรียก al dente เหรอ
ใช่ครับ
ครับผม
al dente
Al dente เท่าที่กินมานี่ก็ใกล้จะอิ่มแล้วนะครับนี่จานที่สี่จากเบาไปหาหนักตั้งแต่แรกที่เราตามดูกันมา จานที่5มาตามมา
ครับ main แล้วครับ
ไฮไลท์ของวันนี้ แต่เขาไฮไลท์ทุกจานอะดูแล้วเขาตั้งใจทุกจานอะ
ขอบคุณครับ
ผมว่าอาหารที่นี่เนี่ยเขาเป็นอาหารสไตล์ที่แบบว่าเขาเรียกว่าเป็น experience อะคุณมาแดกเพื่อเอาประสบการณ์อะ คุณไม่สามารถแดกเขาได้ทุกวันหรอกเชื่อเหอะแต่คุณควรจะมาลองสักครั้งหนึ่งนี่ดูจานเขาเนี่ยดูอยากทำแต่ไม่อยากกินแต่สำหรับผมเนี่ยอยากแดกแต่ไม่อยากทำครับ เพราะนั้นมาเจอกันวันนี้ก็ถือว่าโชคดีแล้วผม <laughs> จานที่5นะครับสำหรับวันนี้โอ้
ด้านนอกจะเป็น puff pastry นะครับแล้วก็ประกอบไปด้วย mushroom duxelles มาเลย
อันนี้เป็น
นี่เป็นมันบดนะครับ
ปอมพิเร่ครับ
สูตรจากร้านมิชลิน2ดาวที่บิ๊กเคยทำที่เจนีวานะครับแล้วก็ราดด้วยซอสนะครับความเค็ม เรียกว่าซอส Périgord นะครับ Périgord sauce นะครับ
เชฟผมจะเอาอะไรก่อน
ผมแนะนำให้ต้องมีทุกคำต้องมีทุกอย่างนะครับ แบบแป้งเห็ดผักขมแล้วก็ซอส
โอเค
แล้วค่อยแนมมันบดเลี่ยนเมื่อไหร่ตัดเลี่ยนครับด้วยอยากทำแต่ไม่อยากกินพาสต้า
โอเค ทุกอย่างก่อนนะฮะ โอ้ยเละซะแล้ว เข้าพร้อมกันนะแบบนี้นะ ร้อนๆนี่แหละ ถ้าเป็นจานนี้เนี่ยคุณจะได้รู้จักรสชาติใหม่ สำหรับผมนะผมถือว่าเป็นรสชาติใหม่ รสชาติใหม่ที่มันมีส่วนผสมของผัก ทั้งเห็ดทั้งแป้งแล้วก็เนื้อ มันอยู่ในจานเดียวกันแล้วก็เดี๋ยวผมขอชิมเจ้ามันบดสูตรของ อะไรนะเจนีวาก่อน <laughs> อันนี้นวลมากอันนี้นวลมากนะครับแล้วก็เนื้อนี่ก็สุกกำลังดี นะก็เขาให้ระดับความสุกคือเขาบังคับให้มันมีความสุกที่พอดีกับการกินคู่กันกับขนมปังแล้วก็ผักโขมนะฮะผมก็จิ้มซอสหน่อย เอาละ อันนี้จะเป็นรสชาติแนวๆออกฝรั่งฝรั่งเลยนะฮะคือแบบ
แท้เลย
จะไม่ใช่รสจัดจ้านมากแต่ว่าจะมีความละมุนละม่อมสไตล์ผู้ดีอ่ะไม่ได้เถื่อนๆแบบเราอ่ะ
ใส่
<laughs> ไม่สุดท้ายนี้
เป็นของหวานครับเป็นวานิลาไทฮิตินะครับคืออันนี้เลยนะครับของหวานมีแค่4 ingredient นะครับไข่แดงครีมแล้วก็วานิลามหาศาลมากนะครับเห็นจุดดำๆจะสังเกตได้
ตรงกลางเนี่ยนะ
ครับแล้วก็น้ำตาล
ดมก่อน นะ
เวลาทานก็ใช้น้ำตาลกระเทาะทุกอย่างให้แตกออกมาครับแล้วก็ทานพร้อมครีม crème brûlée ก็แปลว่า burn cream นะครับมันเลยต้องไหม้ ไหม้ข้างบนแค่นั้นเลย
นี่นะ
ครับ แล้วก็ไปอันจบคอร์สครับ
โอ้โห นี่ผมเอา นี่เลยทั้งหมด คือต้องบอกว่าวันนี้นะครับ ผมได้มาฟังเรื่องราวของเชฟปิ๊กแล้วก็เชฟโบ๊ทเนี่ยนะก็เขาเป็นสองพี่น้องที่แบบว่าเขาเจ๋งนะผมว่าเขาเจ๋งมากสำหรับคนที่ชอบอาหารฝรั่งเศสแต่ว่าฝีมือเชฟคนไทยผมว่าต้องมาลองนะฮะ ต้องมาลองนะผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ถนัดด้านอาหารฝรั่งเท่าไหร่นะครับวันนี้ผมมาผมก็ทึ่งเหมือนกันนะเพราะผมก็คือปกติเวลาเราไปร้านอาหารฝรั่งอย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยมี chef's table อ่ะ จะน้อยก็จะมีแต่อาหารญี่ปุ่นอ่ะ
ใช่ครับ
ที่เป็นญี่ปุ่นซึ่งเขาก็พูดอะไรก็ไม่รู้กูก็ฟังไม่รู้เรื่องเหมือนกัน อันนี้ยังฟังรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็ถือว่า <laughs> ก็สนุกดี นะ อยากทำแต่ไม่อยากกินแต่ผมอยากแดกแต่ไม่อยากทำเอ้ามาเจอกันขอบคุณเชฟครับ
ขอบคุณครับ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ
ครับผม
ไปแล้วหม่อมถนัดแดก
น้ำพี่แตกไหล นองออกจากตา น้องจะรู้ไหมว่ามันทรมานเท่าไรโอ้ยน้ำพี่หลั่งไหลนองออกจากใจ ต้องเจ็บอีกสักเท่าไหร่ทำไมน้องทำพี่ลง